สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูเรื่องเกี่ยวกับการขอ ทะเบียนบ้านนะครับว่าถ้าเป็นบ้านที่ยังอยู่ระหว่างก่อสร้างนะครับยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยจะสามารถขอเล่มทะเบียนบ้านได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเจ้าบ้านเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องใช้ทะเบียนบ้านเพื่อไปติดต่อเรื่องน้ำเรื่องไฟหรือในเรื่องต่างๆนะครับในระหว่างที่บ้านเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จ ซึ่งเรื่องนี้ตามพระราชบัญญัติการทะเบียนราษฎรนะครับที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมล่าสุดนะครับเมื่อปี 2562 แล้วก็ ระเบียบสำนักทะเบียนกลางนะครับที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมรองรับนะครับก็อยู่ใน ข้อ 32/2 นะครับซึ่งระบุนะครับว่า เมื่อเจ้าบ้านหรือบุคคลที่ได้รับมอบหมายจากเจ้าบ้านนะครับได้มาแจ้งต่อนายทะเบียนผู้รับแจ้งณสำนักทะเบียนอำเภอหรือสำนักทะเบียนท้องถิ่นนะครับเพื่อขอเลขประจำบ้านนะครับกรณีที่ บ้านเนี่ยยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ นายทะเบียนเนี่ยก็จะรับคำร้องนะครับแล้วก็จะตรวจสอบนะครับว่า บ้านที่ขอเลขประจำบ้านเนี่ยปลูกอยู่ในหรือนอกเขตกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารนะครับ ประการที่2ก็คือ นายทะเบียนเนี่ยก็จะตรวจสอบหลักฐานแสดงสิทธิครอบครองที่ดินที่ปลูกสร้างบ้านดังกล่าวนะครับแล้วก็หลักฐานการขออนุญาต ปลูก แล้วก็จะตรวจสอบสภาพบ้านนะครับโดยบ้านแต่ละหลังเนี่ยที่จะขอกำหนดเลขประจำบ้านได้เนี่ยอย่างน้อยนะครับ ระเบียบเนี่ยกำหนดเอาไว้นะครับว่าจะต้องมีการก่อสร้างในส่วนที่เป็นรากฐานของบ้านนะครับและมุงหลังคาเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือนะครับถ้าหากเป็นตึกนะครับเป็นตึกหรืออาคารชุดนะครับหรืออาคารลักษณะอื่นทำนองเดียวกันเนี่ย จะต้องมีการก่อสร้างปริมาณงานเนี่ยไม่น้อยกว่า50%นะครับโดยมีหนังสือรับรองจากวิศวกรหรือนายช่าง ที่มีการควบคุมการก่อสร้าง หลังจากนั้นเนี่ยนายทะเบียนก็จะกำหนดเลขประจำบ้านนะครับแล้วก็เลขรหัส ประจำบ้านชั่วคราวนะครับไว้ในฐานข้อมูลนะครับแล้วก็จะจัดทำทะเบียนบ้านชั่วคราวและ สำเนาทะเบียนบ้านชั่วคราวฉบับเจ้าบ้านให้นะครับโดยในทะเบียนบ้าน ที่ จัดทำให้เนี่ยนะครับก็จะระบุเอาไว้นะครับว่าบ้านอยู่ระหว่างก่อสร้างนะครับสำหรับบ้านที่มีหลักฐานการอนุญาตปลูกสร้างนะครับหรือบ้านที่ อยู่ระหว่างก่อสร้างนะครับวงเล็บว่าไม่มีใบอนุญาตปลูกสร้างนะครับสำหรับบ้านที่ไม่มีหลักฐาน การอนุญาตปลูกสร้างนะครับกรณีที่อยู่ในเขตควบคุมอาคาร เมื่อจัดทำทะเบียนบ้านเสร็จแล้วนะครับนายทะเบียนเนี่ยก็จะมอบสำเนาทะเบียนบ้านชั่วคราวฉบับเจ้าบ้านเนี่ยพร้อมหลักฐานการแจ้งเนี่ยให้กับผู้แจ้งไปนะครับซึ่งฉบับที่เจ้าบ้านถือเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่า สำเนาทะเบียนบ้านชั่วคราวฉบับเจ้าบ้านนะครับไม่ได้หมายถึงเป็นเอกสารที่ถ่ายสำเนานะแต่หมายถึงตัวเป็นเล่มเลย สรุปก็คือนะครับบ้านที่อยู่ระหว่างก่อสร้างเนี่ยสามารถ ขอเลข ประจำบ้านขอเล่มบ้านได้นะครับโดยมีการก่อสร้างนะครับตามเนื้องานนะครับที่ระบุไว้ในข้อ 32/2 นะครับวงเล็บ 3 สวัสดีครับ